วรรณคดีสมัยอยุธยาตอนต้น เรื่องนิริตโองการแช่งน้ำหรือโองการแช่งน้ำโคลงห้า สมัยที่แต่งสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ปรากฏหลักฐานครั้งแรกในศิลาจารึกซุ้มประตูราชวังหลวง เมืองพระนครของอาณาจักรกัมพูชา จุดมุ่งหมายในการแต่งเพื่อใช้ในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาหรือพระราชพิธีแช่งน้ำพระพัด รูปแบบในการประพันธ์เป็นนิริตคือใช้คำประพันธ์ประเภทโคลงห้าหรือโคลงมณฑกคติ กับร่ายโบราณ โดยเริ่มต้นร่ายโบราณสามบท ถัดไปแต่งด้วยโคลงห้าจบด้วยร่ายโบราณ เนื้อหาโดยสังเขปแบ่งออกเป็นสี่ตอนคือ ตอนที่หนึ่งกล่าวอัญเชิญเทพตรีมูรติคือพระวิษณุพระศิวะพระพรหม ตอนที่สองกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของการทำลายโลก การเกิดขึ้นใหม่ของโลก การกำเนิดมนุษย์ และพระมหาสมมุติเทพตามคัมภีร์ทางพุทธศาสนา ตอนที่สามกล่าวอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานในการแช่งน้ำ ตอนที่สี่สาปแช่งผู้คิดกบฏ และให้พรผู้จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ คุณค่าด้านความเชื่อสะท้อนให้เห็นความเชื่อของคนไทยที่ผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ และความเชื่อเรื่องผีในสังคมไทย ด้านวัฒนธรรมแสดงให้เห็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยคือการดื่มน้ำสาบานในพระราชพิธี ดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดของสังคมไทยตั้งแต่โบราณ เรื่องมหาชาติคำหลวง ผู้แต่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโปรดเกล้าให้ประชุมนักปราชญ์ราชบัณฑิตช่วยกันแต่ง และพระองค์ก็ทรงนิพนธ์ด้วย สมัยที่แต่งแต่งเมื่อศักราช แปดร้อยสี่สิบสี่ ตรงกับพ.ศ. สองพันยี่สิบห้า จุดมุ่งหมายในการแต่งใช้สำหรับสวดให้อุบาสกอุบาสิกา ฟังเวลาไปบำเพ็ญกุศลที่วัด หรือสวดในวันนักขัตฤกษ์ต่างๆ เช่น เข้าพรรษาออกพรรษา รูปแบบการประพันธ์ แต่งด้วยวิธีการยกเอาตัวอย่างคาถาภาษาบาลีตั้งขึ้นบทหนึ่ง แล้วแปลเป็นภาษาไทยวรรคหนึ่งสลับกัน โดยให้ใจความใกล้เคียงกับภาษาบาลีมากที่สุด โดยใช้โคลง ฉันท์ กาพย์ ร่ายในการแต่ง เนื้อหาโดยสังเขปแบ่งเป็น สิบสาม กัณฑ์ กัณฑ์ทศพร กัณฑ์หิมพานต์ กัณฑ์ทานกัณฑ์ กัณฑ์วนประเวศ กัณฑ์ชูชก กัณฑ์จุลพล กัณฑ์มหาพล กัณฑ์กุมาร กัณฑ์มัทรี กัณฑ์สักกบัน กัณฑ์มหาราช กัณฑ์ฉกกษัตริย์ กัณฑ์นครกัณฑ์ คุณค่าด้านศาสนาเป็นวรรณคดีที่ได้รับความนิยมในสมัยสุโขทัยตั้งแต่สมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ฤทัย ด้านสังคมแสดงถึงความเชื่อมโยงความนิยมตั้งแต่สมัยสุโขทัยและสืบทอดมาถึงรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สาม ยวนพ่ายโคลงดั้น ผู้แต่งน่าจะแต่งขึ้นในราชสำนักสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่เมืองพิษณุโลก สมัยที่แต่งสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นหลัง พ.ศ. สองพันสิบเจ็ด จุดมุ่งหมายในการแต่ง เพื่อเป็นการยอพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในการทรงตีเมืองเชียงชื่นหรือเมืองเฉลียงคืนจากพระเจ้าติโลกราช รูปแบบการประพันธ์เป็นร่ายดั้นประกอบกับโคลงบาทกุญชร ร่ายดั้นใช้ตอนบทนำและร่ายสั้นๆแทรกมาทีหลังคำโคลงหนึ่งบทตอนท้ายของเรื่อง บางครั้งเรียกลิลิตยวนพ่าย เนื้อหาโดยสังเขป สังเขปเนื้อหาได้เป็นสามส่วน ตอนที่หนึ่ง บทยอพระเกียรติ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ตอนที่สอง สูตรสถานี เป็นการสังเขปประวัติศาสตร์สำคัญของกรุงศรีอยุธยา ตอนที่สาม กล่าวขยายความสงครามเฉลียงเชียงชื่น คุณค่า ด้านประวัติศาสตร์ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับพระราชประวัติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และการทำสงครามระหว่างอยุธยากับเมืองเชียงใหม่ ด้านวิถีชีวิต แสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยอยุธยาที่มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ด้านภาษา เป็นวรรณคดียอพระเกียรติเล่มแรกที่เป็นบทกวี ซึ่งมีสำนวนโวหารที่ไพเราะยิ่ง เรื่อง ทวาทศมาสโคลงดั้น ผู้แต่ง พระเยาวราช จุดมุ่งหมายในการแต่ง เพื่อบันทึกความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ของกวีที่มีต่อนางอันเป็นที่รัก ซึ่งพลัดพรากจากกันในช่วง สิบสอง เดือน รูปแบบการประพันธ์ เป็นโคลงดั้นวิวิธมาลี จำนวน สองร้อยห้าสิบแปด บท เนื้อหาโดยสังเขป เป็นการพรรณนาถึงความรักของกวี รวมทั้งพระราชพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน โดยเริ่มต้นจากเดือนห้าเป็นต้นไป ตอนต้นสรรเสริญเทพเจ้าและพระเจ้าแผ่นดิน คุณค่า ด้านวรรณศิลป์ เป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นวรรณคดีที่มีความไพเราะ มีการใช้ภาษางดงามจนเป็นแบบอย่างในการประพันธ์ ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี บันทึกขนบธรรมเนียมประเพณีทั้ง สิบสอง เดือนสมัยอยุธยาตอนต้น จึงเป็นหลักฐานที่นำมาศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณี โดยเฉพาะพระราชพิธีที่จัดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นได้เป็นอย่างดีด้านสังคม แสดงให้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้น เรื่องกำสวนสมุทรโคลงดั้น ผู้แต่งเชื่อกันว่าเป็นผลงานของศรีปาด กวีเอกในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่ปัจจุบันสันนิษฐานว่าเป็นพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม ปรากฏชื่อในจินดามณีว่ากำสวนสมุทร จุดมุ่งหมายในการแต่งเพื่อแสดงถึงความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ของกวีที่มีต่อนางอันเป็นที่รัก ในที่นี้คือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ รูปแบบการประพันธ์เป็นโคลงดั้นบาทกุญชร และแทรกด้วยโคลงดั้นวิวิทมาลี เริ่มด้วยร่ายมีสัมผัสต่อเนื่องกันในช่วงแรกเป็นการเฉลิมพระเกียรติและพรรณนาความงามของกรุงศรีอยุธยา จากนั้นกล่าวถึงการพลัดพรากจากนางอันเป็นที่รัก การพรรณนาถึงชื่อสถานที่ต่างๆที่เดินทางผ่าน คุณค่าด้านสังคมประเพณีทำให้ทราบถึงสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้น เช่น การแต่งกาย อาหาร ด้านวรรณคดี มีการอ้างอิงถึงวรรณคดีเรื่องอื่นๆ เช่น รามเกียรติ์ สมุทรโฆสกคำฉันท์ด้านอิทธิพลต่อกวีรุ่นหลัง ถือว่าเป็นต้นแบบของโคลงนิราศเรื่องอื่นๆเรื่องอนิรุทธคำฉันท์ ผู้แต่งเดิมเชื่อกันว่าเป็นผลงานของศรีปาด กวีเอกในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่ปัจจุบันเชื่อกันว่าเป็นผลงานที่แต่งขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น จุดมุ่งหมายในการแต่งเพื่อนำมาใช้เป็นบทพากย์ในการเล่นหนังใหญ่ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ รูปแบบการประพันธ์ แต่งด้วยคำฉันท์ประเภทต่างๆ เช่น วสันตดิลกฉันท์สิบสี่ เนื้อหาบางส่วนยังแต่งสลับ กับ กาพย์ เช่น กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด กาพย์ฉบังสิบหก เนื้อเรื่องโดยสังเขปกล่าวถึงความงดงามของเมืองธาราวดีของพระกฤษณะ กล่าวถึงพระอนิรุทธพระราชนัดดาของพระกฤษณะเสด็จประพาสป่าล่าเนื้อ ท้ายเรื่องเป็นการ ขอพรจากความเพียร แต่งคำฉันท์เรื่องนี้จนสำเร็จ คุณค่า ด้านวรรณศิลป์เป็นวรรณคดีที่เพียบพร้อมด้วยวรรณศิลป์ผู้แต่งมีความสามารถในการใช้กลวิธี แบบต่างๆทำให้มีความไพเราะสละสลวย ถือเป็นต้นแบบให้แก่วรรณคดีรุ่นหลัง ด้านพิธีกรรมความเชื่อแสดงถึงความเชื่อเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม เพราะเป็นเกี่ยวกับพระกฤษณะ ผู้เป็นพระนารายณ์อวตาร สะท้อนความเชื่อเกี่ยวกับ ศาสนาพราหมณ์ ฮินดูไทย เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยอยุธยาที่ทรงเป็น พระวิษณุอวตาร คุณค่าด้านสังคมวัฒนธรรม แสดงให้เห็นพระราชสำนักอยุธยาและพระราชสำนักกัมพูชา ที่มีการถ่ายโอน วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ด้านอิทธิพลต่อวรรณคดีรุ่นหลัง เป็นต้นแบบแนวคิดในการมาสู่วรรณคดีและวรรณกรรมรุ่นหลัง เช่น ท้าวแสนปม มีอิทธิพลมาสู่วรรณกรรมเพลงในรุ่นหลัง เช่น เพลงน้ำตาลาไซ เรื่อง สมุดโคคำฉันท์ ผู้แต่ง เดิมหลักฐานว่ามีผู้แต่งสามสำนวน สำนวนแรกเป็นสำนวนของพระมหาราชครู สำนวนที่สอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงนิพนธ์ต่อไปจนถึงพระสมุทรโคประพาสอุทยานและได้พบกับวิทยาธร สำนวนที่สาม กรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส ทรงนิพนธ์ต่อจนจบ ภายหลังนักวิชาการหลายท่านตั้งข้อสังเกตว่า น่าจะแต่งขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ราวรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง และน่าจะแต่งขึ้นภายหลังเรื่องอนิรุทธคำฉันท์ จุดมุ่งหมายในการแต่งเพื่อใช้เป็นบทพากย์ในการเล่นหนังใหญ่ รูปแบบการประพันธ์แต่งด้วยคำฉันท์ประเภทต่างๆ เช่น วสันตดิลกสิบสี่ บางส่วนยังเป็นกาพย์ด้วย เช่น กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด กาพย์ยานีสิบเอ็ด คุณค่าด้านวรรณศิลป์ กวีได้เลือกสรรกระบวนคำและกระบวนความได้ไพเราะสละสลวย รวมถึงการเลือกใช้ลีลาฉันท์ได้เหมาะสมกับลีลาอารมณ์และเนื้อเรื่อง ด้านสังคมวัฒนธรรม แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับราชสำนักกัมพูชา ธรรมเนียมการเล่นหนังใหญ่ซึ่งสันนิษฐานว่าไทยรับมาจากกัมพูชา รายละเอียดเกี่ยวกับการละเล่นและพระราชพิธีในราชสำนักกรุงศรีอยุธยา เนื้อเรื่องโดยสังเขปแบ่งเป็นหกตอน ตอนที่หนึ่งเป็นบทประนามพจน์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและพระมหากษัตริย์ ตอนที่สองเป็นบทพระราชปรารภถึงพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพระสมุทรโค ตอนที่สามเป็นสังเขปเนื้อเรื่องมีลักษณะคล้ายสู่สถานี ตอนที่สี่เป็นบทไหว้ครูเล่นหนังและดำเนินเรื่อง ตอนที่ห้าเป็นการขยายความสังเขปเรื่องสู่สถานี ตอนต้นเรื่อง ตอนที่หกเป็นการประชุมชาดกหรือเรียกว่าสโมทาน คือการกล่าวถึงตัวละครต่างๆที่กลับชาติมาเกิด เรื่องลิลิตพระลอ ผู้แต่งแต่เดิมเชื่อว่าเป็นพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ข้อสันนิษฐานกว้างๆ น่าจะแต่งในช่วงรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจนมาถึงรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทั้งนี้โดยคงไว้ตามพระวินิจฉัยของสมเด็จพระเจ้าบรมเธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ว่าน่าจะแต่งขึ้นในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่ง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง หรือสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูร รัชกาลใดรัชกาลหนึ่ง จุดมุ่งหมายในการแต่ง เพื่อถวายพระมหากษัตริย์ให้ทรงสำราญ รูปแบบการประพันธ์ แต่งด้วยร่ายสุภาพสลับโคลงสี่สุภาพ ซึ่งประกอบด้วย โคลงสองสุภาพ โคลงสามสุภาพ และโคลงสี่สุภาพ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ใช้สำนวนภาษาถ้อยคำแสดงถึงวรรณศิลป์อย่างสูง สามารถสร้างอารมณ์ร่วมและเกิดจินตภาพตามได้อย่างชัดเจน ด้านสังคมวัฒนธรรม กล่าวถึงหลักจริยธรรมของพระมหากษัตริย์ในการปกครองอย่างชัดเจน ด้านอิทธิพลต่อกวีรุ่นหลัง ถือเป็นแรงบันดาลใจให้กวีรุ่นหลังนำไปสร้างสรรค์งาน เนื้อเรื่องโดยสังเขป เริ่มต้นด้วยบทประณามพจน์สรรเสริญกรุงศรีอยุธยา กล่าวถึงจุดประสงค์การแต่ง เนื้อหากล่าวถึงความขัดแย้งกันระหว่างท้าวแมนสรวง แห่งเมืองสรวง และท้าวพิมพิสารราช แห่งเมืองสลอง ทำศึกแย่งชิงความเป็นใหญ่ จากนั้นกล่าวถึงพระเพื่อนพระแพง